ฮะขาสั้น นิ้วกลาง นิ้วกลาง นิ้วนิ้วกลางนะครับน้องหรือ วัด <laughs> ที่สองอยู่ไปซ้อมบอลแล้วพี่สู้ๆครับ เราตึง แม่ซื้อก๋วยเตี๋ยวมายังไปดูกัน อย่ามานะ มาคุยกับ คุยกับพี่ต้ารอนะอย่ามา ในห้องเดี๋ยวพี่มาไปดูก่อนแม่ซื้ออะไรมา หิวข้าวอ่ะ
เลขห้องนะครับคุณดู สี่ศูนย์สามห้าหนึ่งสี่แปดครับ สี่ศูนย์สามห้าหนึ่งสี่แปด ใช่ปะวะไม่ใช่ดิวะ เออโทษทีคุณดูสี่ศูนย์สามสามหนึ่งสี่แปด สี่ศูนย์สามสามหนึ่งสี่แปด
สั่นอ่ะ
เฮ้ยผมขอโทษผมขอโทษ
อีกทีนึงแบบ
โอ้ถ้าผมอาจจอแตกนะผมมองไม่เห็นผมขอโทษที อะไร นมชมพู ชาชาชา
พี่ว่าไงแบบกินเนื้อมือของสั่นอ่ะแบบสั่นไม่หยุดอ่ะ
ดีใจด้วย นะครับ
อยู่ๆนิ้วกลางคืออะไรก่อนนั่นดิอยู่ดีมันนิ้วกลาง
ฮัลโหลครับต้องเปิดไมค์คอเกมด้วยป่ะครับ
ตามสะดวกเลยครับตามสะดวกเลยครับ
ได้ถ้าเปิดได้ก็ดีครับพี่
เนี่ยครับ
แต่ถ้าเปิดไม่ได้มันก็ไม่หนุกแต่ถ้าเปิดได้ก็ดีก็ไม่ได้ว่าอะไรพี่จะเปิดหรือไม่เปิด
เปิดได้ เปิด
เฮ้ยเขาเปิดเปิดไม่ได้ครับเดี๋ยวไม่มันจะมีเสียง
เปิดได้ครับ
อืม เอาไม่กดอ่ะ เอาแล้วนี่ว่าไม่กด
I have go free euro
ใช่ไหมใช่ไหมอยู่ดีมันนิ้วกลางเลยพี่เออ
พี่พี่ต้นมา
อ้าว
โอ้โห ดูว่า
เดี๋ยวมาแป๊บนึงพี่สามสิบบทได้กี่ตา
ดูพี่ต้นเขากินยั่วทุกคนดูดิ
ไม่ไม่เก็บไว้สมัครซับดีกว่าเก็บไว้สมัครซับดีกว่า หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลย
ครับพี่บาท
เก็บไปสมัครซับดีกว่ามันไม่ได้เปิดไมค์นี่หว่า ไม่ได้เปิดไมค์นี่หว่า ไม่เก็บไปสมัครซับทีเดียวเลยเต้น หืม หนึ่งใบแดงอ่ะ หนึ่งใบแดงเล่นได้ทั้งเดือนเลย อืมเก็บไปสมัครซับดีกว่า ใช่ ใช่ นับโปรไฟล์ดีกว่าแล้วเต็มเต็มเลย ไปไปไปจะเก็บไปเก็บไปซื้อมือถือใหม่ โอ้ไม่มีปืน ปืนไม่มีมีตัวมีตัวตามมีตัวเท้าขึ้น ไปละ อืม นี่ เอ้ยอย่ายิงค่อยอย่ายิงค่อยเอ้ยค่อยไม่รู้ไปแล้ว เล่นแค่ช่วงเย็นเหรอใช่ครับช่วงเย็นครับ เมื่อกี้กดคอมได้แล้วไม่มีใครมาดูเลยโดนปลดไปลิดแล้ว ยังไม่ถึง แต่โดนปลดก็ไม่เป็นไรดีมันดีเหมือนกันเราไม่ต้องมานั่งแบบนั่งเครียดกับอะไรนะกับยอดวิว อือหือหือ มันต้องได้ยอดวิวแสนห้าพี่ทำไม่ได้ ดีค่ะพี่ชายสวัสดีครับใครเนี่ย for you ใช่ไหมเนี่ย ใช่ for เองเปลี่ยนชื่ออีกแล้ว เย่มีตัวแตกแน่เลย
Double kill.
โอ้ยไม่รอด <laughs> เลือดเหลือสี่ <laughs> ไม่นะ มีรหัสใหม่แล้วอู้ได้รหัสใหม่อีกแล้ว ดีจังอ่ะพออยู่รวยจังอ่ะซื้อรหัสใหม่อีกแล้ว แบตใกล้เต็มแล้วยังอ่ะ แบตแปดสิบสี่แปดสิบสี่ไม่ต้องชาร์จอะไรมาถอดดีกว่า รหัสไม่ติด หกแปดเก้าหกชีชีแปดครับ นั่นนะส่งขนมกิน เล่นด้วยเข้าเลยห้องเลย ก็ทันก็ได้เล่นครับ เอางี้ดีกว่าเล่นสองเกมไว้หนึ่งตาแล้วเข้าทัน หิวไงเล่น เข้าทันสองเกมไว้หนึ่งตาไง เดี๋ยวคนอื่นจะไม่ได้เล่น หิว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  ด้านหน้าเพิ่งเข้าโอเคครับ อยากกินก๋วยเตี๋ยว เบื่อ มันจะระเบิด อยากกินเหมือนกัน ใช่อยากกินก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวอะ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว นาว ฮะว่าไงนะ เอ้ยมีตัวนี่ข้างหน้าใช่ไหมมีตัว ตรงกลางเมื่อกี้มีคนปะ ตรงคอนเทนเนอร์ สวัสดีครับทุกท่านใหม่เลยนะครับดีครับพี่ชายสวัสดีครับน้องเกมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีคนดูหกคนเลยนะครับ เรียนด้วยกันไหม อ้าว ตืดตืดตืด มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีทุกระบบจบที่เธอด้วยครับ ถ้าผมเลิกเรียนแล้วเดี๋ยวผมมาเล่นด้วยโอเคครับน้องชาย เดี๋ยวเข้ามาตรงนี้ได้เกิดใหม่ได้แต่เวลา ก็จะเต็มเลย มองไม่เห็น สวัสดีครับทุกท่านมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่นกับพี่ตอนทุ่มครึ่งนะโอเคครับ นี่ไม่ใครกดใจให้เลยอ่ะไหลล้นฟีดแล้วอ่ะกดใจให้หน่อยได้ไหม โอ้แหลกมากเลย อุ้ยน้ามา เอ็ดเอ็ด เท้าขึ้นเท้าขึ้นเท้าขึ้นอยู่บนบ้านแน่เลย เออเออเอออยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง <laughs> อยู่กับพี่อยู่กับพี่มันจะซ้ำพี่ช่วยด้วย ต้าอยู่ข้างหน้านะ สวย มันเป็นไรโคตรแรง ถอดถุงนิ้วด้วยกดยากอะ ฮะ <laughs> เสียงใครไม่เป็นไร กดแล้วครับขอบคุณครับ ถ้าอยากเห็นนะพี่มาดูต่อต่อนะต่อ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 พี่เปิดกล้องนะ มาแล้ว มีคนเหรอข้างบน สวัสดีครับทุกท่านใหม่เดี๋ยวนะครับ ไม่มีจะขบไม่มีเจอจะขบกัน ยังไม่เจอปืนชาร์จเลยเหรอ ไปเลยไปเลย ที่มาแล้ว เอ้าแล้วกระโดดลงไปจะไปยังไงเราต้องขึ้นข้างบนด้วยวะ ไปเลยไปเลย ตาพี่ดำจังอ๋อพี่ stream ทั้งวันทั้งคืนไงมันก็เลยตาพี่ก็เลยดำพี่ไม่นอนนอนน้อยอ่ะ พี่อยากมีคนดูอ่ะ stream ทั้งวันทั้งคืน stream อยากได้ยอดวิวแสนห้าวิวไงแต่มันทำไม่ได้อ่ะวิวมันไม่ถึงคนดูพี่ไม่มี เมื่อคืนไปก็ stream ถึงกี่โมงอ่ะตีสองตีสาม อยากได้ยอดวิว ซองยาวสำหรับพี่นะแต่ซองใหม่แรงถ้าเล่นเป็นแรงสองเม็ดลูกสองเม็ดล่วงอ่ะ อ่ะเติ้ลโดนยิง ไม่เป็นไร ชุบไม่ชุบวงดีกว่าชุบตู้เดี๋ยวตู้อยู่ข้างหน้า หืม ไม่รู้ นารุโตะซูซูกิพี่ว่า ชุดเอาไปที่หลังดีกว่าเอา skin ปืนดีกว่า พี่ว่าสำหรับพี่นะ แล้วแต่คนชอบ แต่ซาสึกิก็เท่นะเท่อยู่เนาะ เฮ้ยใครโดนอะไรอ่ะ ต้นมีตัวเหรอ เข้าวงดีกว่า ว่าไงทำไมตาเบาจัง แล้วโค้ไปแล้ว เนี่ย ไม่เบาอ่ะเออต้องใส่ห้องน้ำไม่ไม่ตกห้องน้ำ <laughs> ไม่ตกห้องน้ำแล้วทำไมไม่เป็นอย่างนั้นนะขอบคุณที่กดใจด้วยครับ ไปไหนดีนำเลย ไหนอะมองไม่เห็น โอ้เต็มเลย โอ้ my god โอ้ my god อ่ะ รถรถมันดิฟเออเรียบร้อย ตาพี่ดำไม่เท่ากันอะ ตาดำไม่เท่ากัน ครับ ไม่รู้เหมือนกันอะตาดำไม่เท่ากัน น่ามาเดี๋ยวตาตาเดี๋ยวพี่มาขึ้นไล่แม่นะพี่ไปซื้อข้าวกันนะ เดี๋ยวพี่มาใหม่ ไปซื้อข้าวกัน อย่าคนดูอย่าพี่ขึ้นมาขึ้นไลฟ์ใหม่นะครับอย่าพี่ไปซื้อข้าวก่อนนะหิวข้าวแล้ว